ขึ้นมายังติดเอาครับเจโบทอยให้กับชนาธิป ชนาธิปคืนกลับมาให้อากิ ฝากไปที่อากิต่อมาที่ชนาธิปโดนบีบแล้วก็ยังเล่นกันสองคนได้ดีเอาครับอากิต้องคืน หัวขึ้นมาก็ยังไม่พ้นนะครับมาติดมาเอะ เอาครับมาโอกาชิวะแม่เลี้ยงไปให้โคมาอิ ยัดมาให้กับชนาธิป ชนาธิปไปเองเอาครับชนาธิปลูกนี้ ฝากมาที่อาราโนะ ทาคามิเนะมงได้ชนาธิปเก็บแล้วลูกนี้โดนคาเว่ครับเอาบอลกลับมาได้ แล้วก็เปิดเลียดขึ้นมาให้กับชนาธิปชนาธิปแหวกมาเอาครับชนาธิปติดเครื่องแต่ว่าโดนโอ้โดนสอยด้านหลัง
เนี่ยซ้ำเข้าไปอีกครับ
เหลืองนะครับซึกิโมโตะ
โอ้โห เอาโลสุกิโมโตะรับใบเหลืองไปนะครับ
ไม่ เอาครับชนาธิปเก็บได้คืนกลับมาให้กับโคมาอิยังหลอกอยู่และสุดท้ายบอลมาถึงชนาธิปให้ไปที่ซึงะ ซึงะยอดมาโดนสกัดเหมือนกัน การขายอเดสันโลเปสไปโอ้โหชนาธิปให้มาดีครับโอกาชิวะ เอามาอิ ไหลมาที่ชนาธิปเล่นสั้นให้ทานากะ พยายามจะพลิกไม่ได้แบบอะไรเลยเอาครับชนาธิปมาบ้าง ชนาธิป ออกบอลมาทางด้านซ้ายเอากิอองเร็วนะครับ อาราโนะให้ชนาธิป ชนาธิปต่อมาที่เจโบทรอยให้สั้นไปนิดนึงทาคามิเนะเอาครับมาอยู่ที่ทางชนาธิป นานๆได้บอลทีไปเองเลยไหลเข้ามา
เจให้เจนะครับเมื่อสักครู่
ชนาธิป ชนาธิป เพื่อนไม่ขยับกันเลยนะครับก็ให้ยาก เอามาดูชนาธิปหยอดลูกนี้มาให้กับโอกาชิวะโอ้แล้วลูกนี้ล่วงลงไปแต่ หัวโด่งขึ้นมาติดดักลาส ชนาธิปเอาลงได้สวยเรียกเสียงปรบมือได้เลย แต่ข้างหน้าไปไม่ได้ อ่ะดูครับชนาธิปจะทำไงหลอกเอาครับแหวกไปเองชนาธิปโยกไปเอายังไปได้อยู่แล้วลูกนี้โดนเกี่ยว
นี่ครับจังหวะ หลอกครับ ใส่นาระแต่ว่ากาเว่ที่ตามมาตลอดนะครับวันนี้ได้ดวลกันทั้งเกมครับแล้วก็เตะเลยครับจังหวะนี้
ไม่ได้ไปแปะคืนแปะคืน จังหวะจะไปของซึกิโมโตะไม่มีอะไรแต่ว่ามาเอะไหลขึ้นมา ยัดเข้ามาตรงกลางชนาธิปออกซ้ายมาซึงะ ยอดมา ทาคามิเนะให้ชนาธิป ชนาธิปคืนกลับไปครับซึ่งไออาราโนะ ไหลมาชนาธิปตวัดจังหวะเดียวให้เจโบทรอยช้าไปนิดนึง อยู่สวะอ้าวโดนชนาธิปฉกไปได้เอาครับชนาธิปหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษและยิงด้วยซ้ายมาไม่ตรงกรอบครับ
จังหวะรีบยิงของชนาธิปนะครับจากเท้าซ้ายแต่ว่าต้องโดนผู้เล่น ฟุกุโอกะมากดดันไว้ได้ครับ
โด่งขึ้นมา บอลสกัดมาเข้าทางชนาธิป มาที่อาโอกิ ทาคามิเนะยัดมาให้กับชนาธิป ชนาธิปมองทางขวาไหลบอลต่อมาเอายังได้อยู่ ไหลมาที่ชนาธิป ชนาธิปวนไปวนมาแล้วก็คืนกลับไปทาคามิลานทูสิตนี่ก็ยังไม่ค่อยดีเอาครับชนาธิปมงตั้งมาให้กับเจโบทรอยเจโบทรอยไหลต่อมาลูกนี้
ดูชนาธิปนี่ครับหม่งมาให้เจโบทอยแล้วครับแต่ว่า เลือกที่จะไหลจังหวะนี้ให้โอกา
อาราโนะหลอกได้สวยแล้วหยอดมาจะให้ชนาธิปโดนมงได้ก่อน ยูซาวะเจอกับชนะอาโอกิ จิ้มขึ้นมาให้กับชนาธิปพลิกไม่ได้แต่ยังมีอาโอกิมาลองอาราโนะ ยัดเข้ามาให้ชนาธิปต่อมาให้กับเจโบทรอย เอาครับบอลมาของซัปโปโรชนาธิป โอ้โหโดนตามประกบติด แล้วก็ลูกนี้ บอลไปโดนมือนะครับของชนาธิปจังหวะล้ม
แต่ว่าชนาธิปได้บอลทีนี้ผู้เล่น
สับ
ทีมเยือนที่เข้ามา
ซึ่งยังไปฝากมาที่ชนาธิป ชนาธิป วนไปวนมามันตันไปหมดครับต้องคืนกลับไปปิดเลย โคไม่ให้ชนาธิป กลับมาที่อาราโนะ ทำบอลลั่นเท้าเสียบอลแต่ชนาธิปเก็บไม่อยู่อาราโนะช่วยอู้
20 นาทีเศษๆนะครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์ยังอยู่ใน
เอาครับบอลมาคานาโมริ เรียกฟาวได้ เป็นชนาธิปนะครับไปทำฟาว เอาครับคานิโกะ บอลมาถึงชนาธิปชนาธิปติดเครื่องมาชนาธิปโอ้โหวงล้อมนี่มันมาสี่สุดท้ายนี่มันไม่ไหวจริงๆทาคามิเนะ ให้ชนาธิป ซึ่งอ่ะ ไดกิซึ่งอ่ะ คืนมาที่ชนาธิป ชนาธิปวางลูกนี้ยาวออกไปจะให้ยานาคิโอ้โห ออกมาปัดไว้ได้ครับมูรากามิ ลูกทุ่มครับของซัปโปโร ชนาธิปลื่นไปนิดนึง เนี่ยชนาธิปก็เรียกอยู่ตั้งนาน คาเนโกะให้แล้วกลับไปที่คาเนโกะ คาเนโกะเปิดโด่งๆลูกนี้ขึ้นไปยานาดึง บอลตกชนาธิปชนาธิปได้บอลชนาธิปลูกนี้ไหลขวางมาให้โคมาอิโคมาอิ